สวัสดีครับ นี่อยู่ในเกม ไม่รู้ชื่อ เอ้า ไม่ต้องห่วง ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ไม่เสียงดังที่หายเลย ว่าอะไร มัน แหลกมาก คุณสังเกตเห็นไฟอะไรแวบๆไหม นั่นแหละคือข้อดีของเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ย ใครมันเสกรถเที่ยอะไรมาเนี่ย ทุกคนดูทรงอย่างนั้นคุณก็รู้เลยว่าคือรถอะไร ต่อมา เหี้ยอะไรก็คือ แต่การสังค่าอันนี้ก็เหมือนกับอันนั้น คุณเห็นรถไหม วิ่งไปนู่นดีกว่าโอ้ย มาจีแมวนี่ อุ้ยมันแลกจังวะ แลกหลาย อ้อ มันจังไสวะเนาะ รถข่อยมันไปจังไสวะ โหเอาคันนี้เนาะ อุ้ยแหลก โอ้โหมาเร็วมาเร็ว นั่นกากจังเนาะ มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วกำลังรถอยู่ ว่าอะไรกับอีสานวะเนี่ย กูขับอีแท็กเลยไหววะ กูขับอีแตนเลยเนี่ย โอ้โหเหี้ยแม่งโหลดช้าชิบหายเลย ให้กูทำคลิปก่อนไม่ได้หรือไง ให้กูทำคลิปก่อนไม่ได้เลย อุ้ยเน็ตบ้านกูอย่างน้อยมันก็ยังดี ดีกว่าบ้านป้ากู เราจะไม่เฉลยจนกว่า เราจะยังไม่เฉลยเราจะให้ดู คนคอยดูที่หลัง เจ้ากีตาร์นะ เหมือนกันมากเลย ปิดก่อน รถ10 ล้อแบบนี้ก็ยังมีเยอะนะฮะถ้าใครอยากได้สนใจผมลงลิงก์ไว้คลิปที่แล้วนะ เขียนหมดเลยนะเขียนชื่อหมดให้หมดเลยนะ ไหวชิบหายแล้ว ชิบหายตายเกิด นี่ ยิ้มหน่อยพวก เอา เดี๋ยวผมไม่ค่อยทำคลิปที่หลัง คลิปไหนที่มัน คลิปหาย คลิปไหนที่มันขยับหน้าได้เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้คันที่สองที่ผมเลือกมาเองนะ นี่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่อีซูซุ ฮีโน่ไม่ค่อยเห็นนะฮะ อุ๊อะไรเขียวไปวะ เนี่ยยังสวยยังตึง คำอธิบายของแมปก็ยังตึง สำหรับคนที่อยากเล่นในโทรศัพท์ก็เล่นได้นะฮะ เล่นได้แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย อุ้ยแหลก อุ้ยยังแหลกอยู่เลย เปลี่ยนมุมมองคนที่หนึ่งไม่ได้ นี่มันแต่ลมเนาะ แต่ลม โอ้โห นี่อ๋อ ลิซ่า นี่ใครมาเล่นต้องมาเอา ดีเลยเลย หน้าเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้วให้ทายว่ามันคือรุ่นอะไรกัน ผมจะให้ทุก คนทายว่ามันคือรุ่นอะไร นี่คือรุ่นอะไร เดี๋ยวผมจะเตรียมแคปหน้าไว้นะเดี๋ยวจะลง ไม่ทันละ มันโหลดเสร็จแล้ว อาจจะไม่รู้นะว่าบีบสัญชาติได้เหมือนกันไหม แต่มุมมองบุคคลที่หนึ่งก็จะไม่เหมือนกัน เบาะจะต่ำกว่าปกติ เหมือนกันเลย อุ้ยแข่งกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบแข่งนะ หัวลากแข่งนะ ก็ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนสัญชาติได้ ไหมไม่รู้เหมือนกันนะ เอา โอ้โห ก็คือบีบไม่ได้ครับ ถ้าใครอยากเอาคันนี้ก็เสียใจ บีบไม่ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยรถใหม่เข้ามาครับ เฮ้ยรถใหม่เข้ามา ดีใจไปดิแต่ยังไงเขาก็ไม่รักมึง อู้ว้าวหัวลากนี่นา นี่มันหัวรากนี่นา หัวรากเต็มๆอุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่หัวลากเป็นรถดำ โอ้โหดัง หัวลากนะ ความนะครับ หัวลากอิซูซุเหมือนกันเลย อันนี้ผมมาแนะนำ10 ล้อแต่ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมเข้ามาดูรถอะไรวะเนี่ย อ๋อ เหมือนอันนั้นไหม ไม่ได้นะเปิดไม่ได้ โอ้โห ใครแม่งมาเบิร์นยานรถกู ไปดิ ไปเลยดิโอ้โหชนกันอย่างนี้ไม่ฆ่ากันเลยล่ะ ก็ไม่รีบนะแค่รถสิบล้อ รถคันนี้ เจ้าอีซูซู แต่ถ้าจะเป็นของสปีดแบ็กก็จะเป็นแบบไม่มีกระจกนาซาคือกระจกเดิมๆเลย ก็จะสวยนะ อันนี้ก็จะสวยมากแค่เหมือนกันเลยฮะแค่มีกระจกนาซา อันนี้รีวิวแล้วนะ รีวิว ไม่รู้ไม่ได้มา อวดก็ดู ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย ก็ ยังไม่รู้นะมันหมดยังนะสิบล้อ เนี่ยไม่ใช่รถสิบล้อแต่ผมก็อยากรีวิว มันเจ๋งมากเลย ดูรถนี่สิ มันคืออีแต๊ก พอเหอะพอกันเถอะ งั้น เอา ผมขอจบ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย